ยินดีต้อนรับสู่มหาลัยชีวิตสดใส ก่อนปิดเทอมคุณจะต้องทำบางอย่างก่อน นั่นคือการสอบไขปริศนา จดคำตอบของคุณไว้ แล้วคุณจะได้รู้ว่าผลลัพธ์ของคุณเป็นยังไงในตอนท้ายของวิดีโอ อธิการบดีของมหาวิทยาลัยดูกังวล เขาเข้าไปในห้องทำงานและเปิดประตู มันเป็นช่วงปลายภาคเรียนและนักศึกษาทุกคนกำลังง่วนอยู่กับการสอบปลายภาค ยกเว้นวิชาภูมิศาสตร์เบื้องต้นที่อาจารย์เลื่อนสอบปลายภาคออกไปด้วยเหตุผลบางอย่าง เมื่อเขานั่งที่โต๊ะทำงาน เขาพบว่ามีคนคุ้ยเอกสารต่างๆของพวกเขา พวกนั้นขโมยข้อสอบปลายภาควิชาฟิสิกส์ไปแล้ว พวกเขาเข้ามาได้ยังไงถ้าประตูและหน้าต่างถูกปิด เอาล่ะ ผมจะให้เวลาพวกคุณหาคำตอบ 7 วินาที แผงระบายอากาศที่อยู่เหนือโต๊ะทำงานของอธิการบดีถูกย้ายไปที่อื่น มีบางคนคลานผ่านช่องนี้มาถึงตรงนี้ น่าประทับใจจริงๆ แต่ใครล่ะ เพื่อหาคำตอบให้ได้ อย่างแรก คุณต้องไขปริศนาอื่นๆก่อน จากนั้นบางทีคุณอาจจะพบคำตอบของปริศนาทั้งหมดในตอนท้ายของวิดีโอก็ได้ อธิการบดีออกจากห้องทำงานและเดินไปตามโถงทางเดิน มีเสียงบางอย่างและไฟก็ดับทั่วทั้งอาคาร ต้องมีใครบางคนสับฟิวส์ทั้งหมดแน่ๆ เขามุ่งหน้าไปยังห้องที่มีฟิวส์เพื่อเช็คว่าเกิดอะไรขึ้น ก็นะ เขาเป็นอธิการบดีนี่นา ใช่แล้ว มีบางคนมายุ่งวุ่นวายอยู่แถวนี้ เขาพบผู้ต้องสงสัย3คนอยู่ในห้อง คนทำความสะอาดบอกว่า มีคนปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตอนที่ผมเข้ามาทำความสะอาด ราเชลเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่เพิ่งมาใหม่ เธอบอกว่า ฉันหลงทางแล้วมาอยู่ที่นี่โดยบังเอิญ ส่วนไซมอนนักศึกษาปี 3 ถือโทรศัพท์อยู่ในมือ เขาบอกว่า ผมกำลังเล่นเกมที่ต้องเดินหาของอยู่ แล้วคนไหนคือคนที่ปิดไฟล่ะ 7 วินาทีของคุณเริ่มแล้ว ราเชลเป็นคนทำ นี่เป็นช่วงปลายภาคเรียนแล้ว เธอไม่ได้เพิ่งย้ายมาก่อนสอบปลายภาคนะ แต่ทำไมเธอทำแบบนี้ล่ะ หรือบางที เธออาจจะอยากขัดขวางการสอบวิชาฟิสิกส์หรือเปล่า เขาเปิดไฟอีกครั้ง โอ้หิวน้ำจัง นี่อาจเป็นเวลาที่ดีที่จะกินขนมสักหน่อย เมื่อเขาไปที่โรงอาหาร ที่นั่นก็มีปัญหาใหม่รอเขาอยู่ มีคนเทน้ำตาลทั้งถุงลงไปในหม้อซุปขนาดใหญ่ นักเรียนคนไหนเป็นคนทำ เอาล่ะ คุณมีเวลาคิด 7 วินาที เริ่ม ผู้ต้องสงสัยทั้งหมดมีชามซุปอยู่ตรงหน้า แต่หนึ่งในนั้นมีแค่ส้อมไม่มีช้อน เขาไม่ได้อยากกินซุปเลย เพราะเขารู้ว่ามันรสชาติแย่บรมเลยนะสิ ทันทีที่อธิการบดีกินแซนด์วิชเสร็จ เขาก็ได้รับข้อความซึ่งมาจากอาจารย์ท่านหนึ่ง เขาต้องการความช่วยเหลือในห้องทำงานของเขาเดี๋ยวนี้ ในห้องทำงานมีนักศึกษา3คนที่ยืนอยู่อย่างรู้สึกผิด อาจารย์อ้างว่าหนึ่งในนั้นขีดเขียนผนังห้องของเขา คนไหนเป็นคนทำ คุณมีเวลา 7 วินาทีในการคิดให้ออกว่าเป็นใคร คนนี้ไง เธอกำลังปิดบังมือตัวเอง ซึ่งอาจจะมีสีติดอยู่ที่นิ้วของเธอ โดยที่เธอพยายามซ่อนมันไม่ให้คุณเห็น เอาล่ะ ต่อไป การสอบฟิสิกส์ที่แสนน่าเบื่อ อธิการบดีมุ่งหน้าไปที่ห้องสอบ ทุกอย่างนั้นดูโอเคและเงียบสงบ นักศึกษาทุกคนกำลังง่วนอยู่กับการทำข้อสอบของพวกเขา แต่มีคนโกง อธิการบดีสามารถรู้สึกได้ ช่วยเขาหานักศึกษาที่กำลังโกงการสอบหน่อยสิ คุณมีเวลา 7 วินาทีในการสแกนห้องนี้ คนที่โกงคือผู้ชายที่ไขว่ห้างอยู่ ฉลาดมาก เขาเขียนคำตอบไว้ที่น่องของเขา แต่เขาไปเอาคำตอบเหล่านั้นมาจากไหนกันล่ะ หลังจากที่ค้นหาอย่างละเอียด เขาก็เปิดเผยความจริงออกมา เขาบอกว่าเขาได้มาจากเพื่อน ความยุ่งยากนั้นจบลงแล้ว ได้เวลาดื่มกาแฟและกินของว่างชิ้นใหญ่สักที แต่ทันใดนั้น เสียงเตือนบางอย่างก็ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ สัญญาณเตือนไฟไหม้นี่นา หู ไม่เอาน่านักศึกษาพากันออกจากห้องเรียน และต้องมีการอพยพทั้งมหาวิทยาลัย นักศึกษาพากันยืนอยู่ข้างนอกโดยมองไปที่อาคาร มันไม่มีทั้งไฟและไม่มีแม้แต่ควันเลย อธิการบดีได้รับข้อความจากบริษัทสัญญาณเตือนภัย สัญญาณถูกกระตุ้นโดยมนุษย์ไม่ใช่เพราะควัน อธิการบดีมองไปรอบๆ ถึงเวลาสอบสวนผู้ต้องสงสัย 4 คนที่ทำตัวดูไม่มีพิรุธแล้ว แมทบอกว่าเขาอยู่ในห้องน้ำตอนที่สัญญาณเตือนดังขึ้น จูเลียกำลังสอบปลายภาควิชาภูมิศาสตร์อยู่ คลาร์กและเล็กกำลังศึกษาอุกกาบาตสีเขียวแปลกๆด้วยกันในห้องแลบ คนไหนโกหกกันแน่ 7 วินาทีของคุณเริ่มขึ้นแล้ว จูเลียโกหก อาจารย์ภูมิศาสตร์เลื่อนการสอบออกไป จำได้ไหม แต่ทำไมเธอต้องโกหกด้วยล่ะ หรือว่าเธอมีอะไรปิดบังอยู่นะ วันนี้ไม่ใช่วันของเขาจริงๆ มีบางคนตัดต้นไม้ตรงกลางลานกว้าง ผู้ดูแลเห็นนักศึกษา4คนอยู่แถวๆใต้ต้นไม้เมื่อเช้านี้ และตอนนี้มันก็หายไปแล้ว ถึงเวลาสัมภาษณ์ผู้ต้องสงสัย เอมิลี่บอกว่า ฉันอยู่ในห้องสมุดทั้งวัน มีคนเห็นฉันอยู่เยอะเลย แซมอ้างว่าผมกำลังกินซุปอยู่ที่โรงอาหาร ส่วนหลุยกำลังสอบปลายภาควิชาฟิสิกส์ ในขณะที่ไมเคิลบอกว่าเขาออกกำลังกายทั้งวันเลย เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับไปทะเล ใครเป็นคนตัดต้นไม้กันล่ะ 7 วินาทีของคุณเริ่มขึ้นแล้ว เห็นได้ชัดเลยว่าแซมเป็นคนทำ เขาบอกว่ากำลังกินซุปอยู่ แต่จำได้ไหม ถ้าเขาอยู่ในโรงอาหารจริงๆ เขาก็ควรจะพูดถึงเรื่องน้ำตาลหกใส่ซุปแล้ว แถมอธิการบดีก็อยู่ในนั้น และไม่เห็นเขาเลย แซมจึงโกหก ในการสอบปลายภาควิชาชีววิทยา พวกเขาได้อาจารย์คนใหม่ที่จัดการสอบปลายภาคได้อย่างมีเอกลักษณ์ อธิการบดีแอบอยู่ข้างหลังห้อง อาจารย์อธิบายว่า เธอให้เมล็ดต้นไม้แก่นักศึกษาเมื่อต้นเทอม ใครก็ตามที่มีต้นไม้สวยที่สุดจะได้เกรดสูงสุดไป ได้เวลานำเสนอผลงานแล้ว นักศึกษาเริ่มเข้าไปในห้องเรียน พวกเขาครึ่งหนึ่งถือกระถางต้นไม้สีเขียวสวยงามเข้ามา อีกครึ่งหนึ่งมีกระถางต้นไม้ที่เต็มไปด้วยดินเก่าๆ ไม่มีใบไม้ ไม่มีอะไรเลย อาจารย์บอกว่า นักศึกษาทุกคนที่มีกระถางเปล่าจะได้รับเกรดเอไป ทำไมอาจารย์ถึงทำแบบนั้น ไขปริศนานี้ให้ได้ใน 7 วินาทีสิ เริ่ม ในตอนต้นเทอม อาจารย์ให้เมล็ดต้นไม้ปลอมแก่ทุกคน นักศึกษาที่มาพร้อมกับต้นไม้ที่บานเต็มต้นคือคนที่ซื้อต้นไม้ที่โตเต็มที่แล้ว และนำมาใส่ไว้ในกระถาง ถูกจับได้แล้วล่ะ <laughs> การสอบวิชาสุดท้ายของปลายภาคนี้ อาจารย์หนุ่มอยู่ในห้องรอให้นักศึกษาทุกคนจับจองที่นั่ง หลังจากนั้น เขาได้วางรูปปั้นครึ่งตัวของนักปราชญ์กรีกโบราณไว้บนโต๊ะ จากนั้นอาจารย์ก็พูดว่า จงเขียนเรียงความสั้นๆในหัวข้อต่อไปนี้ ทำไมรูปปั้นนี้ถึงไม่มีอยู่ นักศึกษาที่โน้มน้าวได้น่าเชื่อถือที่สุดจะได้รับเกรด A ไป ส่วนที่เหลือจะได้เกรด C เป็นครูที่เข้มงวดจริงๆ หลังจากผ่านไป1ชั่วโมง นักศึกษาก็ส่งข้อสอบ ส่วนใหญ่เขียนคำตอบเต็มไปหมดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่มีเพียงนักศึกษาคนเดียวที่เขียนคำตอบสั้นๆเท่านั้น และก็ได้ A ไป เธอเขียนว่าอะไร ผมให้เวลาคุณ7วินาทีในการคิด เธอเขียนว่ารูปปั้นไหนหรอ อธิการบดีออกไปข้างนอกอีกครั้ง คราวนี้ไปที่ลานจอดรถ ฮะ มีคนเจาะยางรถของเขาไป1เส้น แล้วเขาจะกลับบ้านยังไงกันเนี่ย เขามียางอะไหล่อยู่ท้ายรถ แต่ขโมยดันเอาน็อตมันไปด้วย ทั้ง4ตัวเลย อธิการบดีควรจะทำยังไงดีล่ะ คุณมีเวลา7วินาทีในการหาทางออก เขาต้องคลายน็อต1ตัวจากยางอีก3เส้น และใส่เข้าไปกับยางอะไหล่ ทีนี้ยางแต่ละเส้นจะมีน็อต3ตัว ซึ่งเพียงพอที่จะไปยังร้านซ่อมรถที่ใกล้ที่สุดได้ ฮ่า เป็นวันที่ปัญหาเยอะจริงๆเลย อธิการบดีพร้อมที่จะเอาคืนบ้างแล้ว แต่เขาได้รับข้อความเร่งด่วนเสียก่อน มีกระจกแตกอยู่ที่สนาม มีคนทำหน้าต่างแตกแน่ๆ ซึ่งมีเพียง3คนเท่านั้นที่อยู่แถวนั้น ได้แก่ พ่อครัว คนสวน และนักศึกษา พ่อครัวบอกว่าเขาได้ต้มซุปใหม่ในชั่วโมงที่แล้ว เนื่องจากมีคนใส่น้ำตาลลงไปในนั้น คนสวนยอมรับว่าเขาขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อตัดกิ่งไม้ เขาเห็นนักศึกษาคนหนึ่งทุบกระจกแตก นักศึกษาบอกว่าเขากำลังอ่านหนังสืออยู่ในห้องสมุด ผมให้เวลาคุณ7วินาทีในการหาว่าใครโกหก คนสวนกำลังโกหก เขาจะขึ้นไปบนต้นไม้ได้ยังไง เพราะต้นไม้ถูกตัดไปแล้ว เขาเป็นคนทำกระจกแตก ซึ่งอาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้ ในที่สุดวันนี้ก็จบลง อธิการบดีมุ่งหน้าไปยังประเพณีที่ดีที่สุดของมหาวิทยาลัย นั่นก็คือปาร์ตี้หลังสอบปลายภาค มันถูกจัดในสนามบาสเกตบอลที่มีไฟประดับและดีเจ ทุกคนแต่งตัวกันจัดเต็มและดูโล่งใจ สอบปลายภาคจบลงแล้ว ปาร์ตี้ดำเนินไปตลอดทั้งคืน แต่ประมาณตี 4มีบางคนกระแทกประตูแรงเกินไปโดยไม่ได้ตั้งใจ และทำให้ประตูล็อกอัตโนมัติทำให้ทุกคนถูกขังอยู่ในนั้น อธิการบดีสามารถเป็นฮีโร่ของปาร์ตี้ได้ เขาแค่ต้องหาทางออก หยิบกุญแจสำรองที่ห้องทำงานของเขา แล้วเปิดประตูจากด้านนอก แต่จะทำยังไงล่ะ เอริก นักศึกษาคนหนึ่งบอกว่า เขารู้วิธีออกจากโรงยิมโดยใช้ช่องระบายอากาศ อธิการบดีมองไปที่เขา และใบหน้าก็แดงด้วยความโกรธทำไมกัน ปริศนาสุดท้ายมีเวลา 7 วินาที เอริกเพิ่งเปิดเผยความจริงออกมา เห็นได้ชัดว่าเขาเคยเข้าไปในช่องระบายอากาศมาก่อน ดังนั้นเขาอาจเป็นคนที่ขโมยข้อสอบฟิสิกส์ไป เป็นอย่างไรบ้าง นับคำตอบที่ถูกต้องของคุณ แล้วมาดูว่าการสอบปลายภาคของคุณเป็นยังไงบ้าง 0-3 คะแนน ดูเหมือนว่าคุณจะต้องลงเรียนบางวิชาใหม่ในช่วงปิดเทอมนะ ดูวิดีโอปริศนาบ่อยๆ แล้วอีกไม่นานคุณก็จะเก่งขึ้น 4-7 คะแนน เกรดของคุณคือ B บวก ผมมั่นใจเลยว่าครั้งหน้าคุณทำได้ดีกว่านี้แน่นอน 8-12 คะแนน คุณทำได้ดีเลยล่ะ ทิ้งหนังสือไว้ในล็อกเกอร์ และไปเพลิดเพลินกับวันหยุดที่คุณสมควรได้รับกันเลย